สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวไทยอยู่ผม BossPC เหมือนเช่นเคยครับเหมือนเดิมครับก่อนที่เริ่มถ่ายงานวันนี้กัน บัญชีนี้บัญชีเดียวนะที่บริษัทใช้อยู่นะครับถ้าเป็นชื่อบุคคลนั้นคือเพจปลอมนะครับเพจปลอม 2,000 กว่าไลค์เพจจริง 300,000 sub ซึ่งมันแตกต่างกันอยู่แล้วนะครับผมแล้วก็เพจจริงใช้บัญชีนี้บัญชีเดียวเพจจริง 300,000 sub เพจจริงไม่มีประมูลคอมเพจจริงลูกค้าสามารถวิดีโอคอลคุยกับแอดมินได้หรือคุยกับผมก็ได้นะครับผมตามนี้นะโอเครู้เรื่องรู้มือนะครับผม3เครื่องวันนี้เดี๋ยวเราค่อยๆไล่ดูกันไปว่าวันนี้มีสเปคอะไรกันบ้างนะครับขอเสริมอีกนิดนึงไอ้เรื่องเพจปลอมอ่ะคุณอย่าไปตกหลุมพรางเรื่องราคา นะครับ i9 เห็นประมูลกันนะไอ้เพจปลอมมันจะชอบประมูล i9 5080 จบเท่าไหร่ 30,000 30,000 กว่าซึ่งมันเป็นไปไม่ได้ราคาการ์ดจอก็เกินแล้วคุณมีสติกันด้วยนะครับในการประมูลคุณมีสติกันด้วยใครมันจะเอาของใหม่มือหนึ่งมาประมูลราคานั้นต่อให้เป็นมือสองก็ยังไม่ได้นะครับโอเคนะเตือนสติกันไว้ด้วยนะครับผมอ่ะโอเคมาดูเครื่องแรกครับ เครื่องนี้จบที่ 27,490 Intel i5 12400F ครับ6 Core 12 Thread Turbo 4.4 จิกนะครับแล้วก็ในส่วนของ RAM ครับ RAM ตัวนี้เป็น Hisemi นะครับเป็นตัว 16 จิกนะครับเป็น Single Channel นะครับผม 16 จิก DDR4 bus 3200 นั่นเองตามนี้แล้วก็ตัว M2 ครับ M2 เครื่องนี้เป็น NVMe ครับ512 จิกนะครับ read อยู่ที่ 3,300 เมกนั่นเองนะแล้วก็ซิงค์ลมระบายความร้อนตัวนี้คือ AK Digital 2 Tower 6 Heat Pipe ทองแดงนะครับแล้วมีจอบอกสถานะแรมแล้วก็ CPU ด้วยนะครับผมซึ่งมันจะเย็นกว่าซิงค์เดิมเยอะมากๆนั่นเองนะครับผมอ่ะโอเคตามนี้นะแล้วก็ในส่วนของตัว Motherboard ตัวนี้คือ MSI H610M นั่นเองนะตามนี้นะครับแล้วก็ตัวการ์ดจอตัวนี้คือ RTX 5060 นะเป็นตัว8 GB GDDR7 นั่นเองครับเป็นตัว2พัดลม Zotac Amp นั่นเองครับแล้วก็ตัว Power Supply 700 วัตต์ 80 พัทไว้ Xigmatek X Power Pro ครับเคสตัวนี้คือ Tsunami Sky Plus 2 นะครับสังเกตกระจกครับกระจกหน้าจะเป็นแบบ shape เดียวขึ้นไปโค้งขึ้นมานี่นะครับแล้วที่จอตรงนี้บอกค่าสถานะ CPU การ์ดจอด้วยนี่โคตรเปี้ยนะครับผมอ่ะโอเคจบตามนี้นะเครื่องนี้ 27490 ลองพิจารณาดูแล้วกันนะครับจัดให้เต็มระบบสวยๆแน่นอนนะครับต่อมาครับเครื่องนี้เป็นเคส Mini ITX นั่นเองนะครับผมเครื่องนี้จบอยู่ที่ 49,290 นะครับใครอยากได้แบบสไตล์ Mini ITX เอาที่เคสก่อนนะครับผมนี่เคสตัวนี้คือ Cooler Master เป็นตัว NR 200P นะครับผมตรงนี้จะเป็นเหล็กด้านหน้าเนี่ยเป็นเหล็ก นะตามนี้แล้วก็ถอดได้นะครับเป็นแม่เหล็กอย่างนี้นะ อ่ะกระจกเดี๋ยวผมถอดให้ดูถอดโคตรง่ายเลยกระจกเครื่องนี้ เป็น tempered glass นะครับผมยกออกเห็นไหมภายในจะเป็นอย่างนี้ขาวตัดดำนะครับอ่ะโอเคเดี๋ยวเรามาว่า detail กันดีกว่าครับเครื่องนี้คือ Intel i7 นะครับเป็นตัว Gen 14 นั่นเองครับ i7 14 700 KF 24 core โทษทีครับ 20 core 28 thread เทอร์โบอยู่ที่ 5.6 GHz นั่นเองนะ ตามนี้ แล้วก็ในส่วนของ RAM เป็น XPG ครับ ตัวนี้คือ 32 GB DDR5 bus 6,000 นั่นเองก็คือ 16 GB คูณ2 Dual Channel นะตามนี้นะครับ M2 ครับ เป็น NVMe WD Black SN770 นะ1 TB ตามนี้ นะการ์ดจอก็เป็น Gigabyte Aero ครับ จะเป็นตัว 3 พัดลม RTX 5060 นะ เป็นตัว8 GB G DDR7 3 พัดลมนะ ตามนี้ สายถักครับ สายถักก็จะเป็น Hyperzen ที่ตัว การ์ดจอนั่นเองนะ ที่เมมบอร์ดมีบอที่เมมบอร์ดไม่มี เพราะว่าถ้าใส่เนี่ยฝืนแน่นอนนะครับ เพราะว่าเคสมันค่อนข้างกระชับพอสมควรนะ ตามนี้ อ่ะโอเค แล้วก็ในส่วนของชุดน้ำเป็น 2 ตอน 240 มม FX 240 นั่นเองจากแบรนด์ ID Cooling FX 240 นะครับ อ่ะโอเคครับ แล้วก็ในส่วนของตัว Motherboard ตัวนี้คือ B760i นะครับ เป็น ITX นั่นเอง เป็นตัว MSI 8 Wi-Fi มีทั้ง Wi-Fi มีทั้ง Bluetooth นะ ตัวนี้นะครับ บอร์ดแม่งกล่องแค่นี้เองอ่ะ ให้ดูนะ ให้เทียบ เดี๋ยวเทียบให้ดูนะ เนี่ยคือกล่อง Motherboard แล้วเนี่ยคือกล่อง Power Supply เนี่ย บอร์ดมินิกล่องแค่นี้เองนะครับ เดี๋ยวเทียบกับบอร์ดปกติให้ดู อันนี้บอร์ด B760 เดี๋ยวผมเทียบกับบอร์ด H ให้ดูนะ แม่งแบบเล็กจัดอะ ให้ดูกล่อง นี่ อันนี้บอร์ด H610M ใช่ป่ะ ส่วนอันเนี้ยเป็นบอร์ด B760 นะครับ แล้วกล่องแม่งแค่นี้เอง ดูดิ เท่าฝ่ามือเนี่ย ซึ่งบอร์ดตัวจริงอะแม่งเล็กจิ๋วมากๆนะครับผม แล้วก็ power supply ครับ ตัวนี้คือ IT Sonar นะครับ SFX นะครับ 750 วัตต์ 80 พัทบอลนั่นเอง power ก็ลูกแค่นี้ นี่ลูกแค่นี้ จริงๆ ของจริงอะลูกประมาณนี้เลยนะครับ ยัดเข้าไปในเครื่องเรียบร้อยแล้ว ทุกอย่างเล็กหมด ผมบอกเลยนะ ไอ้พวกของเล็กๆเนี่ยหาโคตรยากนะครับ กว่าจะประกอบเครื่องนี้เสร็จประมาณ 1 สัปดาห์กว่าจะหาของได้ครบนะครับ ทั้งเคส power ทั้ง motherboard เนี่ย motherboard ตัวนี้หายากสุดอ่ะให้ดู หายากจริงครับ ตัวนี้ยากมาก แทบไม่มีของในประเทศไทยเลยนะครับแต่ไปพลิกฟ้าหาให้ลูกค้าจนได้นะครับผมอ่ะโอเค เครื่องนี้ก็ จบเรียบร้อยองค์ประกอบโดยรวมได้พูดหมดแล้วเนาะไม่ลืมอะไรอ่ะโอเค เคสก็ตามนี้ ใครอยากประกอบ mini ITX ก็สั่งได้ที่แอดมินนะครับ แต่ว่าอาจจะมีบางอย่างที่มันต้องรอของนะครับ เพราะว่าของบางอย่างอ่ะมันไม่ใช่ใครจะซื้อก็ได้นะครับ คุณต้องมีความชอบกับมันด้วย มันก็ต้องเบิกของใช้เวลาเบิกของนิดนึงนะครับผมอ่ะโอเค มาดูเครื่องสุดท้ายสำหรับวันนี้ครับ 34,690 ครับ Intel i5 14400F ครับ 10 Core 16 Thread Turbo 4.7 จิกนะครับ RAM 32 จิก DDR5 bus เดี๋ยวโทษทีนะ แรมตัวนี้ถูกแล้ว 32 GB DDR5 bus 6000 16 GB คูณ2 Dual Channel ครับ M2 เป็น NVMe ครับ ตัวนี้เป็น Kingston NV3 1 TB Read 6,000 Meg แล้วก็ Motherboard MSI B760M Pro นั่นเองนะครับ 5060 Ti ครับ เป็นตัว Colorful Battle นั่นเองนะครับผม เป็นตัว8 GB G DDR7 ครับ 2 พัดลมนะ ตามนี้ แล้วก็ในส่วนของตัวชุดน้ำ 2 ตอน FX 240 ID Cooling แล้วก็ในส่วนของ power supply ครับ power supply ตัวนี้เป็น 800 วัตต์นะ 800 วัตต์ 80 พัทไว้ Showman Megamax ครับ เคสตัวนี้คือ Panorama Mini นะครับ จากแบรนด์ Tsunami เป็นทรงตู้ปลานั่นแหละนะครับ เปลี่ยนไฟได้ครับ กดปุ่มที่รีโมทอย่างนี้อย่างนี้ได้ อ่ะ โอเค จบเจ้านะ ตามนี้ งบเท่าไหร่คุยกันครับ สบายๆ ยินดีให้บริการ BossPC ยินดีให้บริการทุกระดับอยู่แล้ว คอมหลักพันก็บริการแบบเดียวกัน คอมหลักแสนก็บริการแบบเดียวกันนะครับ สินค้าอยู่ในประกันคุณสามารถส่งมาเคลมได้นะครับ ส่งมาเคลมแล้วเราก็จะมีสินค้าสำรองไปให้ลูกค้าใช้ก่อนระหว่างรอเคลมนั่นเองนะครับผม แล้วผมย้ำอีกครั้งหนึ่งนะ ระวังมิจฉาชีพกันดีๆ เพจจริงใช้บัญชีนี้บัญชีเดียวนะครับ ไม่มีบัญชีอื่นนะ และเพจจริงไม่มีประมูลคอม เพจจริงลูกค้าสามารถวิดีโอคอลคุยกับแอดมินได้นะครับ แล้วเพจจริงไม่ขายต่ำกว่าราคาตลาดแน่นอน จะไม่ขายแบบ ผมใช้คำว่าจะไม่ขายราคาโจรแล้วกันนะครับ ไม่มีแน่นอนนะครับผม อ่ะโอเค จบตามนี้เรียบร้อยฝากไปด้วยแล้วกันที่ BossPC ครับ